ป่นปลาเข็งพี่น้อง ปิ้งแหนม แหนมแพรว่าซื้อมา แล้วก็ตาหน่อยทอดไข่ พวกน่ะผัก ลวกผักความ มา แซ่บๆนำกันครับผม
มาเอาแม่เอาให้อ่ะ เหม็นหยัง
ยิน
เย็น เออนี่ป้ากินข้าวเร็วๆกินข้าว
ยิน
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า กินข้าว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะ กินข้าวจ้า
พอนังน้ำเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนมากินป่นปลาเค็งน้ำกัน
มาจ้าพี่น้อง
ไปใช้โอ้ยตายตาย <laughs> ตายตาย ให้ป้าป้ากินน้ำเนี่ย โอ้ยเมาเหล้าชบวะ มาข้าวเหนียวติบบักไง อืม ข้าวเหนียวขาวขาวสะอาดสะอาดตา มากินเขาได้ยินเสียงบ่ ทอดไข่ อืม อืม ฉายาเฮียปาก ปลาเข็งเหลีย จากลูก
มันขับหนูมาวางไว้นี่ละ ข่อยไปเปิดประตูให้เจ้าข่อยย่างขึ้นมาข่อยเห็น
เดี๋ยว อืม มันดีจ้ะ
ข่อยเลยบอกลุงแดง บาเชียงตัวเมื่อวานนี่เหรอพี่น้อง ที่เหลือจากนี้นี่
กินก็พัก ผักติ๋วเขาเนี่ย อืมกินรสทอดไข่พอบ่ได้ใส่หยัง อืม
อย่าไปบังกล้อง
อืมอืม รีบกินทอดครับ
เอาไปอ้วนกันเนาะ
อืม เห็นคำใหญ่บ่ แหนมจะลุงซื้อมาฝากคุณ เพิ่งได้ปิ้ง จนมาลืม อืมสมใช่ปะ
ผมแล้วมันโดน
ใส่ไว้ในตู้ไว้ลืมว่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวไม่กินข้าวหน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านอุ่นๆเด้ ลมมันบ่นั่น เนาะ
มันมีแดดครับ
อืม ปานวลบ่กินบ่ข้าว
กินแล้ว
กินแล้ว กินข้าวกับหยัง
มากินข้าวกันเขียด
เขียดจะนะอ้อมเขียดบ่
มกอีกแล้ว จ้าเอิ้นอีป้ามากินข้าวแล้วเด้อ เอิ้นอีป้ามากินข้าว
อืม ทอดไข่ร้อนๆกินกับข้าวเหนียวนี่เป็นอิหยังที่สุดยอดมากเลยนะพี่น้อง อืม
จะว่าย่างอุ่นอัวยังเว้ยแผนกอุ่นอัวนี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อืม
เบสแล้วเอาไปจะหมากินอ่ะ
เอาไปหลายๆเอาไปหลายๆไปให้น้องกินน้ำอ่ะเอาไปให้น้องกินน้ำ ไป อืม โยนเลย เออ ให้น้องกินน้ำ
พอแล้วลูก
พอแล้ว เวลากินน้ำ
ก็ไปเช็ดผ้าแม่
อืมเวลากินหน่อยๆ ให้น้องกินหลายๆ น้องบ่ได้นอน ยามคืนน้องเฝ้ายาม
ถอยนะแม่หนีทางป้าป้านั่นน่ะ หันดากใส่คนยังไง
อืม บนนอนเหรอคอนฟืน ก็ก็
เป็นตาเดียตนแฮะ
อืม
เดียตนหมาเด้บ่แม่นเดียตนคน เอาคอออกบ่ได้เด้อ
เอ้ย หนู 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 เออขาว
ไม่ตัดไปเด้หั่น
อืม จับสี่กว่าก็ได้
เอาไปบ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเอาไปหมา
กิน กินเนื้อ
นี่ให้ก่อน ลูกเอาลูกลูกจ๋า เน่เน่
เอาไปขาวเร็ว
เน่เน่จ๋าอ่ะอ่ะลูกอ่ะ กินนะกินนะลูกเด้อเออกินเออเก่งให้หมาครึ่งนึงคนกินครึ่งนึง
ไปขาว กินบ้าง
ข้อยบ่เคยเห็นลูกข้อยขี้ถี่จักเทื่อ มื้อวานข้อยเห็นลูกข้อยขี้ถี่พี่น้อง บ่แม่นขี้ถี่ดอกเพิ่นแพง ข้อยเอาแตงโมให้ป้านวล หน่วยหนึ่งมันมีสามหน่วย หน่วยน้อยน้อยซื้อมาสามหน่วยยี่สิบบาท ตลาด อ่า นั่นละที่ว่าล่ะ เอาให้ป้านวลหน่วยหนึ่งเพิ่นฮ้องเอาคืน ป้านวลว่าเอ้ย รู้จักแพงของก็เป็นเหอะ
เฮ็ดมื้อเช้าเฮ็ดนม เหี่ยใส่ที่นอนเจ้า ที่นอนมือไฟนอนมือ อย่าไปกดเด้อ <laughs> มาพี่มาพี่มาอยู่พี่ <laughs> กดบ่ อุ้ย หวยออกอีหยังเนี่ย หืม ยังเกาะ อีหยัง อีหยังเอ้ามา มาใกล้ๆมึงเนี่ยถามว่าหวยออกอีหยัง อีหยัง
บ่หิวเดะน่ะ
ป้าแหนมสม เอามาพี่ ไปยืนให้หยังตรงนี้ เอิ้นหมีเข้ามาหนึ่ง เอิ้นหมีเข้ามา ก็ขอยจะบ่หิวเด้ ไปกิน ปิ้งหมูครับพี่แม่
แม่นแล้ว นั่นก็ว่านั่งบอกเมียบ่ให้กินข้าว
เพราะว่าเขาบ่กินเขาบ่กิน ไปกินน้ำให้แม่ไป ไปไป บ่ต้องเฮ็ดข้องกัน อืมทอดไข่กินกับข้าวเหนียวแซ่บครับพี่น้อง จ๋า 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 จ๋าจ๋าจ้า ฮะ ลืมแล้วพี่น้องไปก่อน
มามา มานอนมาเร็ว
ไปก่อน
ๆมาเร็วๆลูกเร็ว มานอนมาตากแดดนี่มันหนาว
ไปตากแดดไป
นะแม่นอนแล้วนะ
ไปตากแดดไปนอนนอน
นอนแล้วนะหนาว โน่จังไหน โอ้ยหนาวหนาว
นอนพิงแดด
กินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนกายา
รับตา รับตา เออนี่รับแล้ว รับตาน้ำรับตา
หลับตาลูกหลับตา
อืมรับแล้วนี่รับแล้ว <laughs> นี่รับแล้ว นี่รับแล้วไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ